แฟนผมอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าเบื่อนะครับเลิกหวังจากตัวผมนะครับทักไปก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะครับดูเหมือนไม่เต็มใจจะคุยกับผมครับนะครับ คืออะไรครับ เวลาที่เขาเริ่มเบื่อจากเรามันมีสองอย่างหนึ่งเราเป็นคนไม่ดีจริงตามที่เขาคิดกับสองครับเขาเริ่มมีคนใหม่ ความรักนะครับมันเป็นเรื่องของอารมณ์คนอยู่กับเราเนี่ยเกิดจากอะไรครับสารเคมีสองตัวมันจะต้องหลั่งครับคือโดพามีนกับเอนดอร์ฟินโดพามีนคือสารแห่งความตื่นเต้นครับ นะครับความอยากความใคร่ กับเอนดอร์ฟินคือสารเคมีที่ทำให้มนุษย์มีความสุข ในการดำรงชีวิตอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง แต่วันนี้พอสารเคมีสองตัวมันไม่หลั่งมันเลยทำให้เขาหมด passion ครับ เริ่มรู้สึกว่าคุณไม่หล่อเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่สวยทำเริ่มรู้สึกว่าคุณน่าเบื่อเริ่มรู้สึกว่าคำพูดของคุณมันไม่ค่อยเข้าหูเลยนะครับซึ่งทุกครั้งต้องคุณต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักอะ เพราะคอร์สสั่งรักจะบอกวิธีการว่าเออคนมันอยากมีความรักมันคิดมาจากมุมไหนคนมันอยากเลิกมันคิดมาจากมุมไหนคนมันเริ่มเบื่อมันคิดมาจากมุมไหนครับความรักจะเริ่มจืดชืดหรือหมดรสชาติถ้าคุณทำเก้าข้อห้ามทำสามสิบสามคำห้ามพูดสามสิบสามคำห้ามพูดมีอะไรบ้างอยู่ที่ไหน ทำอะไร รักฉันไหม คิดถึงฉันไหมนะมันจะมีสามสิบสามคำครับ นะครับเพราะงั้นเนี่ย วันนี้ครับ ถ้าคุณอยากให้ความรักกลับมาดีได้ดังเดิมคุณต้องเข้าใจวิธีการกระตุ้นสารเอนโดรฟินนะครับและโดพามีนในร่างกายของแฟนคุณครับมันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับของจากต่างประเทศเขาศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวเลยสำหรับ การสร้างบ่อนการพนันเขามีวิธีการออกแบบบ่อนการพนันเพื่อกระตุ้นสารเคมีที่เรียกว่าโดพามีนของมนุษย์ครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะ ทำให้นักพนันที่เข้าไปเนี่ยเกิดความติดความหลงและเมามัวอยู่ในการเล่นการพนันครับสองครับเขามีการทดลองเลยนะครับในการออกแบบคือ ไฟ นะครับในในบ่อน จะไม่สว่างมากครับ นะครับและจะใช้ไฟเป็นโทนสีส้มครับเพื่อให้คนเนี่ยนั่งเล่นแล้วมีความรู้สึกอบอุ่นครับ และไม่อยากลุกครับ เวลาเสียไปเนี่ยก็ยิ่งอยากได้มากขึ้นครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมนุษย์ จะเสพติดอะไรสักอย่างอันเกิดจากโดนกระตุ้นสารโดพามีน และสุดท้ายแล้วมนุษย์นะครับ จะไม่เสพติดอะไรสักอย่างอันเกิดจากสารโดพามีนไม่หลั่งครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักคนเริ่มเบื่อเริ่มไม่ตอบแชทเริ่มไม่อ่านต่างๆพวกนี้เพราะอะไรครับเพราะคุณกระตุ้นไม่ได้ อีกทีนะครับความรักคือการขายไอเดียให้อีกฝั่งเชื่อว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราและเขาจะมีความสุขครับ แต่วันนี้เขาเลือกที่จะไม่ตอบเพราะอะไรครับเขาไม่เชื่อแล้วครับว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขครับ